ก็สวัสดีนะครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเอ่อ gameplay นะครับ หรือว่าเล่นเป็น Kogure นะครับ Kogure Advance นะครับ ก็ปลุกพลังเก้าเลเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอ่อคุณสมบัติของปลุกพลังมันนะครับ ก็เวลหนึ่งถึงสี่นะครับจะเป็นแบบว่าหลังจากเอ่อเก็บบอลสำเร็จเนี่ยจะ up speed การเคลื่อนที่เอ่อไล่บอลแล้วก็ระยะเก็บบอลนะครับเอ่อทับกันได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ก็ยิ่งเก็บก็จะยิ่งแบบวิ่งเร็วขึ้นเอ่อเก็บบอลไกลขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลห้าถึงเวลเอ่อเวลแปดนะครับ หลังจากทำแต้มได้ด้วย skill shoot พวกเอ่อเปลี่ยนทิศทางเอ่อบล็อกปาฏิหาริย์ที่ว่าง skill shoot ก็คือแบบพวกท่าชูตที่เอ่อพวกท่าชูต ของมันทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าทำแต้มได้อะเอ่อลูกต่อไปก็จะแบบว่าเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มเอ่อชุดกลางเข้าเป้าสามแต้มที่ว่างเข้าเป้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเวลเก้าเนี่ย เวลารับเอ่อได้รับบอลจากเพื่อนเนี่ยจะช่วยให้มันเนี่ยชูตสามแต้มหรือว่าชูตกลางที่ว่างเข้าเป้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ แล้วก็ได้พลังงานด้วยนะนะครับ เพื่อนก็จะได้เริ่มพลังงานเพิ่มเติมด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะปลุกพลังมันนะครับ เพราะว่า โดย stat พื้นฐานมันเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้ยิงแม่นมากขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยปลุกเก้าเนี่ยก็จะ ก็จะช่วยให้มันแบบว่าโล่งโล่งลงบ่อยมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องการอัพพรนะครับ ก็เอ่อข้ามไปที่ขั้น advance เลยนะครับ ก็จะมาตรงนี้ครับเอ่ออันเนี้ยนะครับเก็บบอลนะครับ เพราะว่า ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็อันนี้ครับ ulti คือถามว่าทำไมต้อง ulti เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมติว่า ulti เนี่ยแล้วเรา ulti ทำแต้มได้เนี่ยจะช่วยลด limit พลัง อันเอ่อ ulti นะครับลดทีละห้าทีละห้าก็แบบเออสมมติว่ามันเริ่มที่ร้อยยี่สิบใช่ไหมเรา ulti ทำแต้มได้มันก็ครั้งต่อไปก็จะใช้แบบร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยสะสมไปมันก็บางทีมันก็เกมหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณแบบ สามสี่ ครั้งเลยนะ ulti ถ้าเราใช้ rune อ่าเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงนะครับ แล้วก็ rune นี้ครับขอบอลชุดชุดนะครับที่จริงอันนี้น่าจะอัพก่อนเลยแหละนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญไว้แบบเล่น ไอ โซ อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะรับบอลยิงได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อ passive ที่สามแต้มที่ว่างเข้าเป้าด้วยนะครับ อ่าก็ควรน่าจะควรอัพอันเป็นอันแรกเนี่ยแหละนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเอ่อ dribble ยิงอะไรพวกนี้ขอบอลเอ่อ dribble หลอกยิงอะไรนะครับ ก็ไว้มาอัพทีหลังก็ได้นะครับ แต่ควรมีก็ สามอย่างนี้นะครับสามอย่างนี้ เอ่อเรื่องของ เรื่องของศักยภาพนะครับ โอเคนะครับ ก็เรื่องของศักยภาพนะครับว่าผมจะใช้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ สีสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเอ่อสามแต้มพลังงานเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมนะครับเวลแปดแล้วก็เอ่อรุ่นเขียวนะเป็นบล็อกพลังงานสะสม รุ่นใหญ่ก็ตามนี้เลยครับเอ่ออาวุธลับขอเสียงเชียร์นะครับ ถ้าใครจะไม่ใส่ตบก็เพิ่มเปลี่ยนเป็นพลังงานเพิ่มเติมอะไรแล้วแต่เลยนะครับเออก็ตามสบายนะครับ เออแผนนะครับแผนผมจะใช้สองสองอย่างนะครับ ก็เป็นแผนเอ่อเน้นตบนะครับ ก็ใส่สองตบ สองตบนะครับตบนอกตบในอย่างละสองอันนะครับ แล้วก็แผนเอ่อแผนยิงนะครับ แผนยิงก็เอาไว้แบบทำให้มันแม่นขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเออ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยนะครับ
ナイスパス、ナイスパスだ。
อุ้ยโทษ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 พอดีว่าไอ้นี่ไปหน่อยเพื่อน <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเลย โดนนะ โดน อุ้ยไม่ไม่ โอ้เพื่อนอย่าไปรีดิ โอ้ใจว้าวุ่นเลยอ่ะไปทางไหนดีอ่ะ โอ้โหใจว้าวุ่นว้าวุ่น ใจมาวุ่นใจมาวุ่น ตายมาแล้วครับ มาเร็วเนี่ยไม่ถึงนาทีเลย ว่าใช้ได้ ไปลง โอ้ยเดี๋ยว ส่งฮานา นี่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วสวยตบได้เลย ส่งปุ๊บดังอ้าว ไม่เหมือนที่คิดสักเท่าไหร่ เกือบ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 โล่ง โดนดิโดน มา เข้ามาดิครับ อุ้ยใกล้แล้วเนี่ยใกล้จะมีอีกอันหนึ่งแล้ว น่าจะไม่ ไม่เกิน หนึ่งไม่เกินยี่สิบวิป่ะ อู้ ไม่ทันว่ะ
なめんなよ。
โทษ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  อยากตบมิจจี้อะดิเต็ง
しまった。
เฮ้ยโอ้โห ก็ได้ นี่ไง อลอก
くそ。
ไม่มีไรไม่มีไร
天才。
โอ้ยไม่ลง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 วิหานาซ้ายโอเค
上等だ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอตัวนี้เป็นไอตัวนี้เป็น โอเค มาแล้วครับอันติ
もう入るのを確信してた。
อุ้ยได้ น่าจะได้สามเลยนะสามสามรอบถ้าแบบ ผมเล่นแบบดีๆหน่อยอุ้ยเดี๋ยว ตบไม่โดน
これはいける、
มา
勝てるぞ。バスケットが好きなんだ。
ครั้งที่สอง เหลือหนึ่งร้อย
バシバシ来い。
อืมชุดใกล้อย่างนี้โดนนะ โอ้ยอย่ามาใกล้กัน
ナイスパス。
อย่ามาใกล้กันเต็งโอ้อ้าว
何？
อ่ะเรียบร้อยเอาไม่ลง
絶対勝つ。
ได้ติ๊บน่าตบว่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะได้ติ๊บด้วยแหละ ลงไหม ไม่ลง
リバウンド桜木。助けれ助けれ。
อุ้ยโอ้โหถ้าผมได้ตบนะอันติผมมาแน่เว้ย แบบการันตีแน่ว่าครั้งที่สามมาแต่นี้ยังแบบยังไม่ชัวร์เท่าไหร่
ナイスパス。
เดี๋ยว
うん、いい感じだ。
ถ้าได้ตบอีกสักทีหนึ่งนี่น่าจะน่าจะมา
もう手加減はナイスパス。パスパス。これが
ไม่โดนว่ะ
俺の本当の姿だ。
เฮ้ย
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
มีซากุอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มาลักไก่อะไรบ่อยจังนะฮะ เรียบร้อยเอาโหไม่ลง เพื่อนไม่ส่ง
俺を信じろ。
แต่อันติน่าจะได้อยู่มั้งบล็อกอีกสักทีหนึ่งได้แน่ ลง
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม่เอาไปยิง stack ก่อน ผมว่าผมยิง stack น่าจะลงนะ เรียบร้อย
今年こそ
แล้วอันติมาอีก
湘北が優勝するぞ。
คอไก่ครับสเต็ปนี้ น้องๆโดนเยอะ โอเครบกวนทันอยู่ มาส่งมาโอ้ย
これが
โอ้โห
俺の本当の姿だ。負け
ตีสวนดิอย่างเงี้ย
負けねえぞ。ナイスパス。
เอาเพื่อนเอาแล้วตีเราล่ะเพื่อน
さあオフェンスだ。
โอ้ my god กูอดเลย
ナイスパス。
โอ้โห
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
อย่างจบ นะแต่ว่าถือว่าเรา
これは
เราได้อันติสามรอบปะก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่
一本じっくり。
เดี๋ยวเจอหักคอไก่แน่ หักคอไก่ สองแต้มว่ะ
バスケットが好きなんだ。
เอ๊
まぐれがあるか。
โอ้โหไม่ถึง
絶対勝つんだ。
ไอ้ยังน่าเอาน่าเอาไอ้นี่มายิงเอ้ยเออผม
見てやがれ。
สวยครับ เอซิดอะ โดนนะโดนนะ โอ้โหลืมเปลี่ยนโหมดเพื่อน
絶対勝つんだ。
ถ้าเปลี่ยนโหมดอะโดนนะครับเซนโดอะคือเวลาเล่นเซนโดมันต้อง สลับโหมดให้เป็นให้ให้ทันไม่ได้เป็นไม่ต้องเป็นหรอก โอ้โหไม่ลง เงียนตียังวะ เหมือนจะมีแล้วนะ อุ๊ยอ่ากูทำยังไงอะ มีแล้วมีแล้วมีแล้วโอ้โห ไม่ลงไม่ลง หักคอไก่ คอไก่ไข่ดาว
全国制覇。上等だ。
อุ๊ยเรียบร้อยครับเก็บบอล ยิงสองไป
入った。
ต้องให้รู้เขาว่าอันติก่อนนะครับก๊อปอันติก็อันนี้ก่อนไม่งั้นเรา ถ้าเราอันติไปเนี่ยจะก๊อปของเราแล้วมันจะ มีให้ให้ใช้อีกหลายรอบนะเพราะว่ามันเพิ่งต้นเกมอะ ลง ลงว่ะ สวย ที่ผมบอกว่าสวยเมื่อกี้คือคือมันต้องยิงบ้างนะครับต้องยิงบ้าง นี่ไง ไม่ใช่หรือว่าผมเมนคนเลยวะหรือว่ามันตัวโหด แต่ว่าผมตัวโหดมันตัวโหดเว้ย ไม่หรือผมใช้ให้ให้แม่งใช้ไปเลยแล้วก็ ตบแม่งไปเลยป่ะ ตบแม่งปวด
見てやがれ。
มา
いける、勝てるぞ。
เดี๋ยวผมตบ
入った。
จะได้ไม่ต้องระแวงไงอันติว่าเฮ้ยมันมีอันติมันจะใช้ตบแม่งไปเลยครับ สวยครับเพื่อนเราตบสองมันเลย ไม่ตบหนึ่งมันเลย คอไก่ไข่ดาว
今年こそ
ไอ้ <laughs> เหี้ยตัวแม่งโคตรโหด
湘北が優勝するぞ。
ยังไงใช้ไหม เอ้า เรียบร้อย
今年こそ湘北が優勝するぞ。
<laughs> ตัวโหดครับตัวเนี้ยตัว tier S เว้ยตัวไม่ใช่ tier S tier God ครับตัวเนี้ย ตัวโคตรโหด ควรมีติด ไอ ดี ตัวเนี้ย ดูดิเก็บบอล คอไก่ไข่ดาวไม่ลง
勝負はこうでなくちゃいかん。
ทำไมรู้ว่าไม่ใช้อันติสักทีเก็บไว้ทำไมอืมเก็บไว้ทำไม นี่ไง steal อีก
一本じっくり。
มึงก็โดนไม่ต้องมาโกรธใส่เพื่อนหรอก <laughs> ผมบอกเลยโดนหมดอะ
こうでなくちゃいかん。
เออกดกงกดอีโมใส่ โดนนะครับเล่นเล่นแล้วเล่นไอ้รันโกตัวมันช้ามันโดนหักคอไก่ตามไม่ทันอื้อหือจะตบโชว์ซะหน่อย ไม่ไม่รู้เนี่ยก็ก็ก๊อปไปแล้วนี่ทำไมต้องดองด้วยวะ ตัดต่อเลย
いける、勝てるぞ。バスケットが好きなんだ。
จะดองทำไมจะได้แบบคูลดาวน์แล้วก็ใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ก็งงนะ เอ๋ นี่ไงหักโอ้ไม่ลง
絶対に負けん。
โอ้โห โดนโดนผมบอกเลยโดน
好きなんだ。
<laughs> ตัวโหดนะ เรียบร้อย ก็โดนเหมือนกันน่ะไม่ต้องไปโทษเพื่อนหรอกตัวมันช้าด้วยแหละนะครับตัวฝั่งตรงข้ามตัวซากุมาได้ไหมได้นะซากุแต่ซากุก็โดนมันก็ ดูดิ
バスケットが好きなんだ。
เออ
天才。
อืม ตบก็โหดด้วย
これ
มาอีกรอบนึง
いける。
โอ้โห รอบนี้เขาตบแต่เป็นว่ะ คอไก่ไข่ดาวไม่ลง
絶対勝つ。
อุ๊ย ทำไมไม่มีใครรอสองเลยวะ
絶対勝つんだ。
คือแบบ เโดก็เออแบบเออกูตบสองเพื่อนวาคางิตบหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ナイスアシスト。
เออ
一本じっくり。はっ、来い。
อันติรอบที่สี่ได้ปะวะ ถึงไม่น่าได้ เพราะว่าถ้าผมยิงยิงอันติอันติได้อะผมน่าจะได้อยู่เฮ้ย โอ้ ดิมาดิ โอเค มาส่งวะ โอ้ ไม่ได้บอล
パスパス。上等だ。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ gameplay โคงเระนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นคอนเทนต์แบบไหน หรือว่าตัวละครอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ